สนับสนุนรายการโดยกระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากสิ้นสุดสมัยสุโขทัย พระเจ้าอู่ทองก็สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นเมืองหลวง แต่หลังจากค้นพบซากเมืองและโบราณวัตถุที่มีอายุก่อนกรุงศรีอยุธยานับร้อยร้อยปี ย้อนไปถึงสมัยทวารวดีทำให้เราได้รู้ว่าเมืองไทยของเราเกือบจะมีราชธานีอยู่ที่เมืองอู่ทองแล้วนะคะ เปิดโลกพิพิธภัณฑ์ไทยวันนี้ จึงพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองเนี่ยนะครับ กำเนิดจากการรวบรวมเอาโบราณศิลปวัตถุที่ได้จากการบูรณะเมืองโบราณอู่ทอง แล้วก็ผลของมันก็คือเราได้พบโบราณวัตถุสำคัญของชาติเนี่ยจำนวนมาก จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมืองโบราณอู่ทองแห่งนี้เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งมีอายุย้อนไปได้ประมาณถึง 1,200 ถึง 1,400 ปีที่ผ่านมา ความสนใจเรื่องเกี่ยวกับเมืองโบราณอู่ทองนั้น มันเริ่มตั้งแต่สมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็จนกระทั่งเมื่อประมาณ 2509 ก็เลยเกิดการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแห่งนี้ขึ้นมา เราได้ปรับปรุงการจัดแสดงใหม่ ประกอบด้วยหัวข้อสำคัญก็คือเรื่องราวของเมืองโบราณอู่ทองนะครับ โบราณวัตถุประเภทต่างๆที่เราได้จากเมืองโบราณอู่ทองแห่งนี้ รวมทั้งเรื่องสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นรากฐานหรือเป็นรากเหง้าของเมืองอู่ทองครับ
กระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชมผลงานและการแสดงจากน้องๆ ในโครงการแสดงผลงานค่ายเยาวชนวัฒนธรรมภาคฤดูร้อน ประจำปี 2556 วันที่ 7 พฤษภาคม 2556 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมการจัดแสดงภาพวาดการ์ตูน ภาพวาดสีน้ำ ศิลปะประดิษฐ์ การสาธิตการทำหุ่นกระบอกไทย อาหารไทย การฉายสารคดีเรื่องเล่าจากบ้านฉัน รับรองว่าจะได้ตื่นตา ตื่นใจกับฝีมืองานศิลปะแบบเด็กๆ การแสดงสุดสนุกสนานแน่นอนค่ะ
สนับสนุนรายการโดยกระทรวงวัฒนธรรม
โบราณวัตถุที่มาแล้วใครๆจะต้องพูดถึงรูปพระภิกษุอุ้มบาตร นะครับ แผ่นดินเผาวันนี้ เป็นรูปพระภิกษุ3องค์ อุ้มบาตรเหมือนกับกำลังจะไปบิณฑบาตแต่ว่าลักษณะการครองจีวรของพระภิกษุทั้ง3องค์นี้ เป็นแบบศิลปะรุ่นเก่าของอินเดียที่เราเรียกว่าอมราวดี เพราะฉะนั้นมันจะเป็นโบราณวัตถุที่อาจจะถือได้ว่าเป็นโบราณวัตถุในศาสนาพุทธที่เก่าที่สุดเท่าที่เราพบในประเทศไทยชิ้นหนึ่ง ชิ้นต่อมาก็จะเป็นธรรมจักรครับผม ธรรมจักรนั้นก็จะเป็น แผ่นหินสลักรูปลักษณะคล้ายกับล้อเกวียนนะครับ คือเป็นรูปกลมและมีซี่ และธรรมจักรที่พบทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในสมัยทวารวดี แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะพบเพียงธรรมจักรรูปกลมๆธรรมดา ที่อู่ทองที่เราพบมากกว่านั้น เราพบเสาตั้งธรรมจักรด้วย เมืองอู่ทองถ้าไม่พูดถึงลูกปัดก็คงไม่ได้นะครับ ที่นี่หลากหลายไปด้วยลูกปัดในวัสดุต่างๆ ทั้งแก้ว ทั้งหิน รูปทรงแปลกๆมากมายครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั้น ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเปิด แล้วก็ผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ เพราะว่าอู่ทองนั้นคือรากเหง้าของคนไทยทั้งหมด นะครับ เขาเชื่อกันว่าเมืองโบราณอู่ทองนั้นเป็นรุ่งอรุณแห่งอารยธรรมไทย
เมืองอู่ทองเป็นเมืองประวัติศาสตร์ยุคแรกๆของประเทศไทยจากหลักฐานต่างๆที่เราได้ชมกันไปแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจค่ะเชิญที่นี่ได้ค่ะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้หมดเวลาลงแล้วมิ้นลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ